ตอนกอนพี่น้องเลยไป,ปน้องไปนำกันพี่น้องไปสอนทางนองพลั่น้องเอ,นนอาแยงก่อน,นอมา,า,นมา,านไปกับลูกพี่น้องเลยเลยูกมาแต่โรงเรียนแล้วก็สิไปกับลูกลางถอยลางบัวมาจากโรงเรียนแล้วก็ระไเข่าวกินน้ำแล้วก็ไปห้งเรียนตอนแรกอีกพี่น้องเลย ไปไปทางป่าทางดอนไปเลยพี่น้องเลยหลัดป่าลัดดอนไปเปิดเสื้อหอนน้องไกดเติบ์ดได้พี่น้องเลยไปส่วนตอนน้องแล้วก็ตัมห้องพี่น้องเลยพอได้อุ่นได้อ่อนให้ลูกกินนะพี่น้อง

หอยตะปูพี่น้องเลยกิ่นตะกบแน่พี่น้องเลยตะกบท้อหอยซิวกุ้งพี่น้องเลยหอยก็ออมเฉพักอีเลิศพี่น้องเลยเอ๊ะเฉพาะอีเลิศ์จะเส็งหรอพี่น้องเลยเฉพาะอีเลิศ์ถือกระตัแทด้ออมหอยกับเฉพาะอีเลิศเกระแสผักขาดแน่พี่น้องเลยผักขาดมันซีขึนพี่น้องเลยรีเขากันเลยกับหอย แกขา้าวน่ะพี่น้อป้องอยังงี้อยู่แกอ่อนแกน่สอนน้องนี่แล้วเหรอครไปสอนน้องอื่นอีกพี่น้องสอนจากสองน้องชเฉยเมื่อพี่น้องเลยช่วยหัวเรืองนอนสานสานกับพ่กอยู่พวกกินพี่น้องเลยหลายคนน่ะพี่น้อง Nụ lai Nữa. Nước nó Nước nó Nước kia Nước nó Nước nó Nước biết nói cái nói nhưng mà ông ấy cùng siêu Không có mì nhỉ thịt siêu

เติมวัตถุยังไงลาเติบ์เลยพี่น้องเอ้ยเราอยู่ดนกินเลยพี่น้องเอ้ยทั้งหอยแน่ทั้งกระปรูแน่เกล็ดแตงแน่กุง้งซิวพี่น้องเอ้ยหอยแกงใส่ผักอีเลอรพี่น้องเอ้ยใส่แบบใบผักกาดแน่ยอดผักกาดมาใส่ยอดผักกาดเนี่ยมัในจะเป็นขึ้นๆพี่น้องเอ้ยแกงข้าวแซ่บกันแกงเหมือดแซ่ครับหอย ตามสายห้องพี ú, so ่น้องเอ้ยห้องนี p, rồi, ơi, à, so ou, ista, 是是่มันจะไหลลงไปปุ๊บห้องโวนอ้อยกับเจ้าผู้แล้วก็จะมีน้องอีกสนโนอ้อยกับเจ้าพี่น้องเอ้ยมันจะสอนเถิงเติบเลยพี่น้องเอ้ยกินแต่ลูกไม้ันยามหลูกหัวเลยพี่น้องเอ้ยที่เขาสอนหลูกหัวเพอได้กินได้เลยพี่น้องเอ้ยหลูกหัวก็ไดลายจะได้คลายหลูกหัวก็ได้ mở nhám leo này cả Họt leo phía nọ ơi nong nóng sốt nóng ở cả này Chứ lông này còn phía nọ ơi, xoay khắc đây nè phía nọ Nó ngay phía nọ ơi Nằm xoay những lịch nhiều Đưa Xoay bên xoay lên nằm của đây Lông sốt này lại phía nọ ơi Thì phía này con. ตาควายนี่ผหงซิวกบลาพันแนวพี่น้องเลยเมื่อวานเนี่ยอยู่ท่นไปหองเย็นตอนแรงเลยเมื่อวาเห็ดอยู่ให้กินเดี๋ยวองเย็นมากับมาโลดพี่น้องเลยอยู่ให้กินกับพี่น้องเลยแลขอสอดน้องสอดอ่อนกับเจ้าพี่น้องเลย เาอยูไ่ได้กินมือโกกินก้อนพี่น้องเองบันี่กินไม่ใช่แล้วพี่น้องแา่ละมือลุกไม้จิโรอเมือซื้อนก็ได้สองโตพี่น้องิโก็ได้ขายนำ้ำซื้อเข่ากินนำ้ำพี่น้องเลยไปวานนี่ก็ได้สองร้อาสอ,อ,อ้าโต้ขายซื้อเข่าได้สองโล ไปกระสือนก MM. ็ได้เข่าสามโลกระสือพี่นวลแน่พี่น้องเลยจ้าเสียใจเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่กัยังบุษันกินพี่น้องเลยลูกหลายคนเนาะพี่น้องหาชาวเลยลูกก็ได้วันนี้ก็สิ เมื่องินเติมบัตรเนี่ยก็เสียบอะไรเติมแล้วพี่น้องเออบัตรนี่เฮิ่งเติร์ปอะไรพี่น้องเออจนเท่ามื่อได้พี่น้องเนียใช้เติมบัตรแล้วก็ทายพี่น้องเบิงใหม่พี่น้องเออการเงินยากพี่น้องยังบุมมีเงินมีค้ำนี่เลยซื้อไปซาวไปโฮมเสร็เข่าเนาะพี่น้องเข่าโลสิมห่าพันมีเงินซิมห่าพันบัตรแลนไปใช้เข่าก็ไปซื้อบัตรแล้วก็บบุมีเข่ากินเนาะพี่น้องทครจิ๋วใหม่โฮมันก็บพอได้เพรพี่ลึก Sau xanh sip hắn sư cạo nắn sắn sip hắn khẩu đại lô dạy kỳ lấy phi này nha bắt ní gây sẽ hướng bắt sếp thai phi nhỏ bunga sếp với thơm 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 มันอันนี้นหซื้อข่าถัวโลชองโลพอได้ตมไปหุงกินพี่น้องเลยแต่ใช้ต่อมาเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลือกๆบัดนี้สอดตํานน้องทำห้องตุ่หมูโลพี่น้องเลย มามาเลือกมาคนนี้มาเลือกเลวกปู่ได้ผลอยู่เขาชาบมาเลือก